เอ้าไปทางใดเบิดน้อ คือบ่มีผู้ใดอยู่นี่จักคน คุณแม่
โอ้
เอา มีเสียง
ปาดบักทุเรียนนี่ เข้าเจ้าเอามาให้ FC เพิ่นซื้อให้แต่ว่าผู้เอามาให้ก็บ่ปาดมาให้
เอาคุ้มเฮ็ดหยังอยู่ผู้เดียวเลยนี่
ได้กินหรือบ่ได้กิน
เอา แม่ม
หมาแม่มันเลย
ตั้งกล้องไว้ คุ้มพาหมากทุเรียน เฮ็ดเอาอยู่ผู้เดียวงอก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 อยู่โอ้ยแม่ข่อย
สิได้กินหรือบ่ได้กิน
คือเฮ็ดบาปแม่สุภาพ โอ้ยผู้เอามาให้ก็คือมาให้คือบ่อันพามาให้น้ำรถเนาะ
ผู้เอามาให้ก็บ่พาย่านจะได้กิน หมาแม่มันนี่
ญาติจะได้กินบ่ เอามาเป็นหน่วยเลยบ่
เอามาเป็นหน่วยพุ่นแล้วมึงดู
ปาดผู้ใดเอามาให้นี่
กินหรือบ่ได้กิน
เอา
อันคุณแม่เพิ่นซื้อให้
โอ้พี่สาว
พะนะ
คุณนายแม่
เอ
USA
อนั่นละนั่นละนั่นละวางสั่นละ
โอ้ยเพิ่น ไล่หาอยู่บอกว่าฝากหมักทุเรียนมาให้
โอ้นี่
ปาด คืองามแท้หน่วยบ่พอดีเลยตัวนี้ เป็นตาได้กิน
โอ้ได้กินอยู่
เลี้ยวเข้ามา เอาอยู่เอาคือหมุนอีหลีไปจั่งซั่นโอ้ยวิธีผ่าหมักทุเรียนแม่สุภาพ
เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เอา โอ้ยเอาจั่งซี้เอาจั่งซี้บ่
โอ้บ่ได้กิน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 
ลูกเสียให้
โอ้บ่ได้กินดอก
ฮะ
จักแม่นหยังเบิ่งดู
คุ้มอยู่งอกงอกงอกอยู่โอ้ยมีแต่มีดสิปาดมือเจ้าเลยจ้ะ เดี๋ยวหาแนวห้องก่อน ปาดโถ่ ปลาหมากทุเรียน อย่าเฝ้าพาแล้วเด้อเดี๋ยวหาแนวห้องก่อน โอ้ลังนี่ไปบ้าน มันจะบาด
ข้อยบ่เคยเฮ็ดจักเที่ย
เอาลังให้เอาถุง อีคิวซี่ไปใส่แม่
อีคิวซี่มันก็ล้างถ้วยอยู่นั่นเด้
คิวซี่ เอาไป นะ โอ้ยไม่มาผ่าทุเรียนให้แม่เลย
บ่ได้กินดอกพี่น้องโอ้
โอ้ยเบิ่งนี่
ยเนาะ
นั่นเด้ โอ้ยหมุนอีหลี
โอ้แซ่บอยู่พอดี
เอานี่มันต้องใส่ถาดเนี่ย
พอดีอยู่
เบิ่งสีกับหู
หอมอยู่
ตัวอาชิมนะเด้อซั่นน่ะ
กรอบนอก
ก่อนสิเฮ็ดนี่ให้ชิมก่อน
กรอบนอกนุ่มใน
โอ้ กรอบในนุ่มนอก พอดีเลย
เอามาจากหมู่บ้านนี่เอามามันมาหั่นสุก
สมกับพาอยากอยู่
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
กินของง่ายหรอ
กินแล้ว
ได้ยังกิน
แกงหน่อไม้ใส่เพาะ
แกงหน่อไม้
เพาะเห็ด
ใส่เพาะ
เพาะเห็ด
โอ้ ลูกนี่มีมูลค่าเท่าไหร่ เดี๋ยว มันต้องมีถุงมือด้วยจับไปก่อน
เฮาก็บ่มือสมังเนาะ
โอ้ยมันก็มีรอยของมัน
บ่มือแม่นบ่แม่นมือสมัง
มันต้องมีถุงมือจับ กับพาอยู่แห่งโดนๆพาเทื่อนึงแต่ว่าก็ เคยเห็นอยู่ในทีวี เดี๋ยวต้องหาถุงมือมาจับ ถุงมือมันนั่นซื้อมาไว้หลายๆเอาไปไว้ใส่เนาะเดี๋ยวขึ้นพอกัน อยู่นี่มีแต่ถุงเท่า โอ้ยมาตั้งกล้องไว้อย่างดีคุ้มเฮ็ดอยู่ผู้เดียว
เออ
ลูกเต้าเด้าได้ไปทางไหนเบิด
เอามาให้กับมาพามาพร้อมแม่พวกขายก็ได้ หมาแม่มันนี่
แม่นจมให้พร้อมผู้ขายผู้ใดผู้ขาย
ผู้ขายก็นี่รถเมล์รถหมานั่นล่ะ
โอ้ย แทนที่สิปอกไม้พร้อมให้ได้กินตัวเนาะ
แม่น
เจ้าของมีอุปกรณ์ไหม
เงินอยู่ มีแต่ขายอยู่บ่เหรอ
แต่ว่าก่อนอื่นก็ขอบคุณผู้เอามาให้เนาะ
ขอบคุณผู้เอามาให้ซื้อมาให้
ผู้ซื้อมาให้ คุณนายเม
ต่างประเทศ
USA ส่งมาจาก USA บ่นี่
แม่น
ส่งบักทุเรียน
บ่ บักทุเรียนประเทศเฮานี่ล่ะ
เด้บักทุเรียนประเทศเฮาแต่ว่าผู้ส่งมาตั้งแต่ โอ้ เอา
มาตั้งแต่ประเทศ USA ผู้ซื้อมาให้เป็น FC
FCCF นี่บ่
ผู้ขายนี่มันรถเมล์รถหมา ผู้กินนี่แม่นแม่สุภาพ
มันสิได้กินเบิดหน่วยบ่นี่เบิ่งอยู่นี่
มันสิได้ยำเทิงเปียกมันอยู่
โอ้ยเอาตั้งกล้องไว้เบิ่งดู
โอ้ยเงินหลาย
ผู้ใหญ่บ้านทดสอบเบิ่งมันแหม่อะโฟกัสกล้องไว้หั่น คุ้มพาบักทุเรียน มันจะได้หม่ำบ่ แม่พาแล้ววันนี้ลูกพา
อืม
หาถุงมือมาก่อนเอาผ้าจับ มันกับพ่อได้อยู่
นั่นเนี่ยผ่า เออเออ มันมาผ่าเขาไม่ได้ไปไหนแล้ว
หาย
คิวที่เอาผ้ามาสิมาผ้ามาจากชิ้นนะ เอาผ้าไปดำมันเช็ดมือน่ะมาจากผืนดู อืม อืม
เอามีดที่มัน
มันก็มีแต่เบอร์เดียว
ไม่ต้องแหลมแบบนี้ คือประมาณนี้แหละแต่ว่าที่มันสั้นกว่านี้ที่เป็นใหญ่กว่านี้ อันนี้ได้อยู่
บ่ได้กินง่ายดอกพี่น้อง มึงดู เฮ้ยเงืดอยู่
คุ้มพาบอกทุเรียน แม่คุ้มแล้วลูกมาคุ้มอีก
เอ้าก็บ่แม่นมือขายมือตะหมังเนาะ
คนขายกาแฟเนาะมันคนขายบักทุเรียนเนาะ พอได้ ง่ายดี ตรงนี้ถุงมือจับอย่างดี ตรงนี้ร้อยมีคู่ของมันจ้ะ แล้วก็ เขาแจกเป็นส่วน
เอาพี่น้อง สิได้กินหรือบ่ได้กินโปรดติดตามตอนต่อไป
ตามต่อจากคนแม่
โอ้ยเบิ่ง มือข่อยออกร้อนเลย
เป็นจะเป็นพ่อค้าบอกทุเรียนได้บ่นี่
โอ้ย
โอ้
คนซื้อเขากันนี้หมดทนเหลว
เบิ่ งแม่ค้าเขาแม่ค้าพาเบิ่งนี่แม่ค้าสุภาพ โอ
ข่อยบ่โอ้ยเป็นข่อยบ่มีข่อยก็บ่ไปขายดอกบักทุเรียนนี่นะ
้ เพราะว่าปาดบ่เป็น
ข่อยปอกบ่เป็น ปาดบ่เป็นปอกบ่เป็นพี่น้องออกฮ้อนมือเรา มันซักมือข่อยเบิด โอ้ย
เบิ่งนี่ผู้ปาดมาแต่ที่แรกครับเบิ่ง อันนี้ปาดตามรอยแม่
แม่งเอ้ยจะมาสร้างผู้ขายเถอะเหรอ นี่รถแม่รถหมานี่มันเป็นยังบ่ปาดมาให้ยาพร้อมเหรอ
โอ้ยเปิดร้านเลย
ขายแล้วแทนที่สิปาดมาแล้วให้เฮาได้กินโลดบ่เป็น
จะได้กินครับ
ก็จมให้มันนี่ล่ะ มันเป็นผู้ขายแทนที่มันสิปาดมาให้ยามันก็บ่ปาดแหม
อย่าว่าร้านอย่าว่าร้าน
เว้าพื้นมันเลยมื้อนี้ อันนี้มาคุ้มปาดจะว่ามือซอยเบิดเอาโลด เออเงืดอยู่พะนะ
ต้นทาง แม่นครับ นี่แหละครับกาแฟเสด็จ กำลังเสด็จกับบักทุเรียนอยู่ เอาเพิ่นมาส่งของเอามาจากไหนครับ
ส่งพัสดุจ้า
ชื่ออะไร
พันจ้าหนามาวากาแฟเสดิร์ดหนุ่ม โจย
ครับนุ่มโจยนะกาแฟเสด็จนุ่มโจย
นุ่มจอยมานิน
มีอยู่ที่นุ่มโจยเอาลูกชายเจ้าชื่อว่านุ่มโจยมีบ่
โจ
เอามันเจอนุ่มโจย
โอ้
ใส่เอากล้องมาเบิ่ง เอากล้องมาเบิ่งโอ้ยพี่น้องครับใช่ล่ะ เดี๋ยวหาก่อนกาแฟเสด็จนุ่มโจยโอ้ยกับนุ่มโจเนาะเจ้าอ่านว่าแสดงว่าเขาบ่เป็นวักซื่อๆเจ้าอ่านเจ้าสิอ่านว่าไง
คนอ่านบ่ออกบ่
นุ่มโจยเพราะว่าจอจานกับย่อยักษ์มันติดกันไหม
เป็นนะอนุ่มโจโยมิน
แม่น โอ้กันที่เขาคนที่ชื่อว่าโจกับชื่อว่าโจยมันต้องมีความต่างกัน เอามีค่าใช้จ่ายบ่35 บาทมันบาทค่าอ่านซื้อผิดนี่สิเก็บได้บ่เนาะมัน35 บาทหนุ่มจุยวะนะ เอา เนี่ยครับเอา กล้องโทรศัพท์ของ ผู้ส่งของพัสดุนี่แตกทุกคนเนาะ ผู้ใดคือกันเนาะ คือกันครับ เอาขอบคุณหลายๆเกียบเป็นว่าหักค่าส่ง ค่าอ่านซื้อผิดเดี๋ยว ถ้านุ่มโจหูจักว่าอ่านซื้อ นุ่มโจย
โจยยมนิน
เบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่ง กาแฟเสดิร์ด นี่ดิ ติด ยังก่อน กาแฟเสด็จหนุ่มโจ กับยมนินสาวน้อยเพชรแพงไม่กระถึกดีล่ะเขาเจ้าก็อ่านด้วยสายตาเนาะ
ผู้อ่านมาเป็นเนาะ เพื่อให้
สิได้กินบ่ล่ะบักทุเรียน
กินอยู่
ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะ เฮ็ดไป
เมื่อจะว่าไง
กินยามใดก็ได้กินดอก ปาด คันพาบ่ได้ก็สิบ่ได้ส่งชิงโชคขึ้น ต้นทางบ่
ปาดออกนี่ปาด
ได้อยู่ได้อยู่ค่อยๆปาดได้อยู่ว่าหันปาดน้ำห้อยเจ้าออกไปซื่อ เอา
พ่อว่า
ขอบคุณผู้เพิ่นเอามาให้ซะ อีกเทื่อนึงนี่เอาหมักทุเรียนจังได๋ก็ ถือว่าเพิ่นเอามาให้เฮาแล้วก็ ขอบคุณเป็นอย่างสูงอยากให้ได้อยู่ได้กินพี่สาวจาก USA เพิ่นบอกอยู่ว่าเอามาให้แม่สุภาพกับผู้ใหญ่บ้านสายจวดกินน้ำกันเด้อพะนะ เอา
ซิมแล้ว ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณ FC ผู้เอามาให้อยู่ให้กินเด้อพี่น้องเด้อ ลูกสาวก็ได้ ประเทศ USA ฝากมาให้ส่งมาให้ซื้อมาให้แต่จะเป็นดีได้ให้ คุณแม่สุภาพก็ขอบคุณหลายๆเบิ่งแล้วคลิปนี้ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบบักกูดพร้อมทางมากะลง ไปแล้วนี่บัด โพดพ่อบักหม้อบักแตงจวดจ้าดฟาดบึ้มพานา
จวดจัดฟาดบึ้ม พันนะ
เอามาหลุดเถาะเอามาหลุดเถาะ
เอามันลดเถาะ โอ
ขอบคุณค่ะ
้ ยมันบ่แม่นโพดโพบักม่วงบักแตงนะโพดโพหมักทุเรียนล่ะครับบัด
ขอบ